สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเด็กที่ชอบเล่นเกมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ทำโฮมสคูลนะคะหรือบ้านไหนนะคะที่เด็กไปเรียนโรงเรียนปกตินะคะเด็กส่วนใหญ่สมัยนี้ใช่ไหมคะชอบเล่นเกมไปที่ไหนที่ไหนก็จะเล่นเกมกันนะคะแล้วก็มีบางบ้านนะคะไม่เห็นด้วยนะคะแต่สำหรับ คลิปนี้ของเจนนะคะเจนมาแชร์ประสบการณ์นะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่สนับสนุนนะคะให้น้องตงเจเขาเล่นเกมนะคะแต่ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้นะคะเจนก็ผ่านจุดหนึ่งเหมือนกับทุกๆคนนะคะว่าไม่มั่นใจนะคะว่าจะให้เขาเล่นดีไหมจะสนับสนุนให้เขาถึงจุดไหน จุดไหนถึงจะเรียกว่าเหมาะสมนะคะเจนผ่านตรงนี้มาแล้วนะคะแล้วก็วันนี้มาแชร์ประสบการณ์รวมถึงวิธีการด้วยนะคะว่าในเมื่อเด็กเขาชอบเล่นเกมกันใช่ไหมคะเพื่อนเราก็จะต้องเลือกให้เป็นค่ะเลือกอย่างไรนะคะแล้วเราสามารถที่จะนำสิ่งที่เขาชอบและเล่นเนี่ยคือเกมเนี่ยเอามาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาศักยภาพของเขาได้ด้วยนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะคะแต่หากถ้า เรา มีวิธีคิด ที่ผิดนะคะพูดง่ายๆว่าหากถ้าตัวเราซึ่งเป็นผู้ปกครองยังมีความลังเลยังมีความไม่แน่ใจ ว่าเกมดีหรือเปล่าบางครั้งนะคะคุณอนุญาตให้เด็กเล่น แต่บางครั้งคุณก็ไม่เห็นด้วยแม้กระทั่งตัวคุณเองคุณยังสับสนคุณยังไม่มีจุดยืนในตัวเองเด็กเขารับรู้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นหากถ้าคุณอยากจะใช้เกมเป็นเครื่องมือในการดึงศักยภาพของเด็กออกมานะคะมันทำได้และทำอย่างไรนะคะวันนี้เจนมาแชร์เทคนิคนะคะซึ่งไม่ยากเลยเพื่อนๆฟังจบก็สามารถไปทำได้นะคะแต่สำคัญคือต้องมีวินัยคำว่าวินัยนี่คือคีย์สำคัญเลยนะคะที่จะทำให้ สิ่งที่คุณจะใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะดึงศักยภาพเด็กออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นศักยภาพทางด้านไหนนะคะหากถ้าคุณขาดวินัยนะคะไม่มีวินัยเด็กก็ไม่มีวินัยสุดท้ายก็ได้แค่ครึ่งๆกลางๆนะคะก็จะไม่สำเร็จนะคะ สำหรับในเรื่องของเกมนะคะเจนเป็นคนหนึ่งค่ะที่สนับสนุนให้ลูกตัวเองนะคะเล่นเกมแต่ด้วยความที่ว่าเราจะต้องมีตารางชัดเจนนะคะว่าเราจะให้เล่นเขาประมาณเราจะให้เขาเล่นเนี่ยประมาณไหนเนาะแล้ววันหนึ่งต้องเล่นได้กี่ครั้งนะคะแล้วในแต่ละวันต้องทำอะไรบ้างนะคะช่วงแรกๆนะคะ หากเพื่อนๆย้อนคลิปในวิดีโอของเจนกลับไปดูเนี่ยน้องตองเจยังเด็กอยู่เลยนะผ่านมาแล้ว3ปีนะ เขาก็ยังเล่นเกมอยู่นะแต่ว่าเขาได้พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆจนเขาเริ่มได้ภาษาที่3นะคะจนเขาเริ่มที่จะมีรายได้จากการเล่นเกมจริงๆแล้วรายได้เนี่ยมันคือแค่ผลพลอยได้เฉยๆนะคะตอนแรกที่เจนตั้งใจเลยนะคะอันดับแรกเลยที่อนุญาตให้เขาเล่นเกมนี่ก็คือเห็นเขาชอบเราก็อยากจะเห็นลูกมีความสุขเนาะเห็นเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจเราก็แค่อยากจะให้เขาแฮปปี้และหลังจากนั้นเราก็มองเห็นศักยภาพของเขานั่นคือทางด้านภาษานะคะจากภาษาอังกฤษนะคะแล้วตอนนี้ก็เป็นภาษาที่3นะคะซึ่งตัวเด็กเองเขาก็อยากจะได้ภาษาอื่นนะคะภาษาที่4ด้วยซ้ำนะคะซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะใช้วิธีเดียวกันนี้เนี่ยค่ะมาฝึกในภาษาที่4วิธีการนะคะเพื่อนๆเราใช้เกมเนี่ยแหละค่ะมาเป็นเครื่องมือในการที่จะให้เด็กเขาเก่งภาษานะคะจริงๆแล้วมันมีหลายด้านนะคะเด็กที่ชอบเล่นเกมเนี่ยเขาจะมีทักษะบางอย่างนะคะซึ่ง ถ้าเทียบกับเด็กที่ไม่ได้เล่นเกมเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะแต่ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบ้านหากถ้าตัวคุณไม่เชื่อ เจนจะบอกยังไงหรือใครจะมาบอกนะคะหรือมีผลลัพธ์มาแสดงคุณก็ไม่เชื่ออยู่ดีเพราะฉะนั้นหากถ้า คุณเชื่อคุณเปิดใจนะคะแล้วลงมือทำนะคะคุณจะเห็นเลยค่ะในระยะเวลาไม่นานเด็กจะเปลี่ยนไปนะคะบางคนเนี่ยต้องเสียเงินแพงๆนะคะส่งลูกไปเรียนนะคะถึงแม้ เจนอยู่ตรงนี้นะเจนก็เห็นเด็กมาเยอะนะคะหลายๆบ้านที่ส่งเด็กมาเรียนกับเจน Mind Map นะคะบางบ้านเนี่ยเขาก็มีส่งให้เด็กไปเรียนภาษาอังกฤษนะคะบางคนเรียนมาตั้งหลายปี 2-3 ปีก็ยังพูดไม่ได้เลยบางบ้านเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติด้วยซ้ำนะคะแต่เด็กก็ไม่กล้าพูดค่ะ เด็กก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะแต่การเล่นเกมนะคะเจนก็มีแบ่งกลุ่มนะคะ ให้น้องตรงเจเขาก็จะมีเพื่อนในกลุ่มของเขานะคะ ที่มาเล่นเกมด้วยกันนะคะ เด็กส่วนใหญ่ที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะคะแต่มันต้องใช้เวลานะคะอันดับแรกเลยนะคะเพื่อนๆที่เจนอยากจะบอกนะก็คือว่าเวลาที่เด็กเขาเล่นเกมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็ได้เราต้องเลือกให้เขาค่ะเลือกเกมให้เขาเพราะว่าเกมแต่ละเกมเนี่ยมีผลกับอารมณ์มีผลกับความรู้สึกของเด็กหากถ้าคุณไม่เลือกนะคะ มันก็จะส่งผลต่ออารมณ์ของเด็กด้วยนะคะแล้วเกมนะคะในแต่ละเกมนะคะก็จะมีจุดดีจุดด้อยแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องให้เวลากับตัวคุณเองในการศึกษาสิ่งตรงนี้หากถ้าคุณมองว่าเกมมีประโยชน์เกมสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการดึงศักยภาพของเด็กออกมาได้เพราะฉะนั้นคุณต้องให้เวลาตัวคุณเองศึกษา ก่อนนะคะ เชื่อให้ได้ก่อนว่าเกมเนี่ยสามารถพัฒนาเด็กของคุณได้ลูกของคุณได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณก็วางตารางให้เด็กว่าวันหนึ่งเนี่ยจะให้เขาดู นานแค่ไหนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องให้เขาฝึกฟัง เขียนนะคะ แล้วก็อ่านทั้งหมดนี้นะคะต้องทำไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ใช้เกมนะคะเป็นเครื่องมือในการที่จะดึงศักยภาพของเด็กออกมานะคะ ในเวลาไม่นานค่ะ จริงๆแค่ 3 เดือน คุณก็เห็นผลแล้วแหละ เพราะเราจะวัดผลอยู่ตลอดนะคะสำหรับตัวเจนเองเนี่ย เจนมั่นใจในตรงนี้มาก เพราะว่าเท่าที่ทำมาเราวัดผลได้นะคะ ภายในระยะเวลาไม่นานนะคะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะรู้นะคะ ลึกๆว่าวิธีการจะทำอย่างไร คุณเคยทำมาแล้ว แต่อาจจะทำไม่สำเร็จมันเกิดจากอะไรนะคะ เจนก็มีคอร์สออนไลน์คอร์สหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับบ้านไหนนะคะที่อยากจะ ให้เด็กๆเนี่ยเขาเก่งภาษา แต่อาจจะมีข้อจำกัดทางด้าน ค่าใช้จ่ายนะคะ อาจจะไม่สะดวกนะคะในการที่จะพาเด็กๆไปเรียน หรือเด็กเองเนี่ยเรียนอยู่แล้วแต่ก็ไม่สามารถพูดได้นะคะ ลองวิธีนี้ดูนะคะ เด็กเขาได้เล่นเกม เขาสนุก เขาอิน เขามี feeling นะคะ เขาเกิดอารมณ์นะคะ เขาจะ ทำมันออกมาได้ดี หากถ้าเรารู้กระบวนการรู้วิธีว่าช่วงเวลาไหนจะให้เขาทำอะไร จะฝึกฟังอย่างไรนะคะ เขียนแผน planner ยังไงนะคะ ออกแบบวิธีการวางแผนในเกมอย่างไรนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เจนทำคอร์สออนไลน์ขึ้นมานะคะ ซึ่งทำมาจากประสบการณ์แท้ๆของเจนเลยนะคะ แล้วก็ประสบการณ์จาก คนที่เคยมาเรียนในกลุ่มกับเจนนะคะ มันได้ผลนะคะ หากถ้าคุณสนใจนะคะ ลงทุนกับสิ่งนี้นะคะ ไม่ได้เยอะเลยนะคะ แต่ผลตอบรับคุ้มค่าแน่นอนค่ะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเจนได้นะคะ หรือจะลองเข้ากลุ่มมาเรียนรู้สักระยะหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยตัดสินใจลงเรียนนะคะสำหรับเรานะคะ เราก็ยินดีนะคะ เปิดรับสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่อยากจะเรียนออนไลน์นะคะ หรือ onsite นะคะที่บ้านของเรานะคะ เราก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกๆคนนะคะ หากชอบเนื้อหานะคะ ลักษณะแบบนี้สามารถกดติดตามในช่องของเจนได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ